Vlog วันนี้ครับ นัดสาวเอาไว้ เขาบอกว่าในห้องนอนของเขานั้นเน็ตไม่ถึงบ้านเขาสองสามชั้น สัญญาณเน็ตจากชั้นหนึ่งมันไม่ถึงชั้นสองชั้นสามทำยังไงดีพี่บิ๊ก นี่เลยเตรียมเราเตอร์มาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดกันนัดเขาไว้ด้วยจะเป็นใคร เดี๋ยวตามไปดู เอาเราเตอร์กันมาก่อน หน้ารถ เราเตอร์เราเตอร์ นี่ เตรียมมาสองตัวนะครับ RT-AX ห้าพันสี่ แล้วก็ RT-AX 57 อีกตัว ไป อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอกันนานนะ
ใช่ไม่เจอนานมาก
ในคอนเทนต์ในวิดีโอไงแต่จริงๆเราเจอกันบ่อย
ๆใช่
เพราะเราเป็นพี่น้องกัน
ถูกต้อง
ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
อ๋อช่วงนี้ก็เรียนอยู่ค่ะปริญญาโทค่ะ
เห็นว่าได้เกรดสี่ด้วย
ใช่
สุดยอดนี่ก็เลย มาอัปเกรดนี่ให้ เพราะว่าเห็นว่ามีปัญหาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีปัญหาหนักมากเรื่อง Wi-Fi
บ้านเรามันกี่ชั้น
บ้านเนี่ยสามชั้นครึ่งค่ะแล้วพอเวลาขึ้นไปทำงานประมาณชั้นสอง
อ๋อ อืม
คือเน็ตมันไปไม่ถึงเลย
นี่ให้ดู คืออันเนี้ยชั้นลอยนะ อันนี้ที่เห็นอยู่คือชั้นลอย
ใช่
แล้วมันจะมีอีกชั้นหนึ่งอยู่ข้างบน ซึ่งเราเตอร์เนี่ยมันอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะตรงนี้นั่นเอง
สัญญาณมาถึงได้ไง นี่
มันค่อนข้างหลายชั้น
นี่ ข้างบนชั้นสองเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูด้วย อันนี้แบบห้องรกไหม
ก็ต้องบอกว่าจัดไว้แล้ว
อืม จัดไว้แล้ว
ใช่ค่ะ
นอนคนเดียวปะ
คนเดียว
มีแฟนนอนด้วยปะ
ก็มี figure นอนอยู่ข้าง
มี figure เดี๋ยวเราพาไปดู figure กันด้วย แต่ก่อนอื่นนี่ สิ่งที่ ADBIG เตรียมมามีอะไรบ้าง แอดโบหยิบให้ดูหน่อย มี RT-AX ห้าสิบเจ็ด ตัวหนึ่ง แล้วก็ AX ห้าพันสี่ อีกตัวหนึ่ง เพื่อมาทำตัว Extendable Router ของทาง ASUS ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวที่เหมือนเอาเราเตอร์สองตัวกันเนี่ยมาช่วยขยายสัญญาณให้ส่งต่อกันได้
ๆค่ะ
เป็นสะพานทำให้สัญญาณเนี่ยถึงแม้จะอยู่ชั้นสองชั้นสามก็แรง อ่ะ นี่ RTX ห้าสิบเจ็ด เป็น AX สามพัน Dual Band นะครับ มีตัว Wi-Fi System เป็น เอ ไอ Mesh มี เอ ไอ Protection แล้วก็นี่เลยรองรับ Wi-Fi หก มี ซี พี ยู ในตัวด้วย ส่วนตัวนี้ AX ห้าพันสี่ มี Safe Browsing Real Time Protection มี Wi-Fi หก เช่นกันเรามา setup กัน ไม่มีอะไรมาก ก็ประกอบตัวเราเตอร์ทั้งสองตัวนะครับ แล้วก็เสียบสายแลนจากเราเตอร์ของ เอ ไอ เอส เข้ามาที่ตัวเราเตอร์ที่เราใช้เป็น main เนาะ แล้วก็เชื่อมต่อผ่านตัวแอปพลิเคชัน My ASUS ครับ ทำตามขั้นตอนตั้งรหัสอะไรต่างๆได้เลย อันนี้สำหรับตัว main เนาะ สำหรับอีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำเป็นตัวที่สองเนาะ เอามาเชื่อมต่อเป็น เอ ไอ Mesh หรือ Extendable Router ก็สะดวกมากๆ เข้าไปที่แอปนะครับ เลือก เอ ไอ Mesh แล้วก็สแกนสักแป๊บหนึ่งทำตามขั้นตอนเขา แป๊บเดียวประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีเป็นอันเสร็จนะครับ ก็จะได้ใช้ เอ ไอ Mesh เอาไปตั้งชั้นสองทดสอบกันได้แล้ว อ่ะ setup เสร็จแล้ว คุณโบ สีขาวคือตัวหลักของบ้านเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ส่วนตัวนี้ตัว เอ็กซ์ ห้าพันสี่ เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ใช้ยืดออกมาจากของที่บ้านเรา
ค่ะ
มาขยายสัญญาณ แล้วก็ส่งต่อสัญญาณมาที่ตัวนี้
อืม
ผ่านฟังก์ชัน extendable router ขึ้นไปข้างบน ชั้นสอง
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน อืมถือไปเลย นำทางไปเลยไม่ได้มาบ้านนี้นาน จริงบ้านบ้านนี้เป็นบ้านจุดกำเนิด
เวอร์
ADBIG เลย มาลอง test speed กันดีกว่า ในมือถือก่อนเลย speed test ดูเมื่อกี้ได้ประมาณ หกร้อย ใช่ไหมข้างล่างทับประมาณ สี่ห้าร้อย เน็ตมันเร็วกว่าที่คิดนะเนี่ย อ่ะ นี่ speed มาทดสอบดูกันนะครับ ต่อเน็ตในรูปแบบใช้ Router เอ เอส กับ Extendable Router ด้านซ้ายก็คือ Router ที่เอาขึ้นมา ส่วนด้านขวาก็ต่อตรงจากชั้นหนึ่ง speed โอ้โห ต่างกันเยอะมาก ในระดับ สองร้อยห้าสิบ กับระดับหลักสิบนะ ประมาณ สามสิบ ต่างกันชัดเจน ส่วนอัปโหลดก็ต่างกันเยอะครับ ประมาณ สองร้อย กับประมาณ ยี่สิบ โอ้โห speed นี่ต้องบอกว่าคนละเรื่องกันเลยทีเดียว เช่นกันกับในฝั่งของคอมพิวเตอร์ครับ ทดสอบให้ดูกันตัว speed มาดาวน์โหลดดูเลย ด้านซ้ายมือก็จะเป็นตัวที่ต่อ เอ เอส Router ด้านล่างชั้นหนึ่งนะครับ ส่วนตัวขวามือก็จะเป็นต่อ Extendable Router ตัวเสริมที่เอาขึ้นมา speed ก็ต่างกันค่อนข้าง สาม เท่าอะว่างั้นเถอะ ในฝั่งของดาวน์โหลด ส่วนอัปโหลดเองประมาณ สามสิบ กับ สามร้อย ช่วยได้เยอะมาก เดี๋ยวมาดูตัว YouTube YouTube ว่าตอบสนองไวแค่ไหน เอาเพลงไหมเพลงไหมเมื่อกี้
อุ๊ย อันนี้ได้ไหมคะ
อ่า
ใช้เทพไทย
มาเลยฮะใช้เทพไทย
ไงครับไม่เคยใช้ยาสีฟันสมุนไพรค่ะ
ปากสะอาดไหมฮะ
คิดว่ามันคงแปลกๆไม่เหมาะกับเรา
ไม่รู้สิคะไม่เคยใช้
<laughs>
แต่ว่าพอได้ลองใช้เทพไทยเนี่ยอุ้ยใช้ง่ายรสดี
มีโฆษณาด้วย
ไม่ได้ใช้พรีเมียม
ไม่เปลืองปากสะอาดมาก ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด หลอดหนึ่งอะใช้ได้ตั้งนานไม่แพงค่ะ
เฮ้ยแต่ว่าเร็วอยู่นะ
อืม ทันใจอยู่แล้ว
จริงเลิศ
อ่ะ พอแค่นี้แหละ
เร็วมาก
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
เออใช่
เอาเป็นว่าเป็นไงบ้าง เห็นความแตกต่างไหม
มันแตกต่างมากค่ะ มันเร็วขึ้นมากๆเลย
คือ speed ในการตอบสนอง แล้วก็ speed ที่เรา
ใช่ค่ะ
test กันก็เห็นค่อนข้างชัดเจนว่าหนึ่งเลยคือสัญญาณมันดีขึ้น แรงขึ้น speed สูงขึ้น
ใช่
speed เร็วขึ้น แล้วก็ตอบสนองกับการเปิดอย่างเงี้ย ยูทูบ YouTube แล้วก็แน่นอนการทำงานด้วยนะครับ
เร็ว
ตอนนี้เราทำอะไรบ้างนะเกี่ยวกับเขียนส่งอาจารย์อะไรแบบเนี้ย
ก็มีต้องส่งงานอาจารย์บ้างค่ะแบบ
เรียนปอโทเอกอะไรครับ
ภาษาอังกฤษค่ะ
ภาษาอังกฤษเนาะอืมสนับสนุนอยู่แล้วนี่ต้องขอบคุณ ASUS ด้วยนะครับ กับสำหรับสนับสนุนการศึกษานักศึกษาตาดำๆนี่
โอ้ ขอบพระคุณ
นี่ ASUS นะครับ ทั้งสองตัว Extendable Router
ดีมาก
ก็ที่สำคัญทำได้กับตัว Router ASUS ในทุกตัวไม่ว่าตัวถูกตัวแพงหลักพัน พันต้นๆก็ทำได้แล้วเอามาเชื่อมต่อสัญญาณกันได้
อืมเลิศอ่ะ
ก็ต้องขอบคุณทาง AdBo ด้วย วันนี้ที่ให้มาบุกห้อง
ห้อง
ทำไมหน้ามันอย่างนั้น
มันร้อน
ร้อน เหงื่อหยดติงเลย คือร้อนนะครับ <laughs> โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับ
ร้อนมาก
วันนี้ก็ขอบคุณ ASUS ด้วยที่ส่งตัว
ค่ะ
Extendable Router มาให้ลองใช้กัน ต้องขอบคุณครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ